คาน้องก็จะสูงหน่อยนะคะ แต่งแบบนี้คุณนายมากค่ะเขาบอกผิว
เป็นคนเดิม
ผิวหน้าดีจัง เสือเมคอัพค่ะถ้าใครอยากสวย พี่จุ๋มสวัสดีครับสวัสดีค่ะ โอ้เขาบอกว่าพี่ พี่แก้มบุ๋มเขาบอกว่าสวัสดีครับ ฝนตก อ๋อแบ แบใช่ไหม พี่รู้ว่าแบง เสียงฝนตกเหรอคะใช่ค่ะเสียงฝน
อ่านไปถ่ายพี่จุ๋มพี่พีชเลย
ต้นเท่าไหร่คะก็ ละ ขึ้นต้นหลักหมื่นนะคะแล้วแต่ขนาดของเขานะคะแล้วก็อายุเขานะคะ
เนี่ยหนูถ้าสมมติว่าเรา
อันนี้คุณพีทนะคะพี่จุ๋มนะคะขอบคุณนะคะ
เราเอาอะเราลงตรงนี้ได้เลยนะ
เพิ่งมาทำอะไรกันมาดู
มันไม่ใหญ่ไปหรอ
คุณพีทอยากเห็นต้นไม้ค่ะทุกคน
ไม่แล้วมันสวยด้วยแต่ว่าตรงเนี้ยถ้าลงต้นตรงเนี้ยก็ไม่ได้ดูอะไรมากเพราะเด่นด้วย
ตัวสวยมาก
อ้าวแล้วนี้คืออะไรอ่ะ
กับหลังคากระจก
เขาบอกว่าโตไวซื้อต้นเล็กมาก็โตไว เนี่ยเขาซื้อมา ไม่ได้ไม่ได้โคตร
โตไวหรือกิ่ง รอบต้นหรือ